ค่อยเปลืองแบต
โอ้ยเราให้รถด่วนเขาลงกันไปก่อน
ไม่วันนี้ผมก็ไม่ด่วน
อะไรโอ้โหนี่มันสนามเจ้าถิ่นจะมาช้าอะไร
นี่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 
เจ้าของรถเขาไม่ค่อยได้ปั่น
ฮะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ โหใส่ตรงคางอ่ะมันไอ้นี่มากเลยนะ
ติดหน้าอกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ติด มันทำให้หมวกมันปิดตา หรือว่าผมไขรัดไม่แน่น
มันถ่วงหนักเหรอ
มันลงมาบังสายตานิดนึง
ถ้าเป็นโกโปรอ่ะ
หนักกว่านี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทนายหมอคง
ตามพี่โก้
ป่ะ โอ้ย
เหนื่อย
โอ้โหสะบัดจัง เจ็บเจ็บเจ็บ ไป โอ้ อะไร แหม่ เดี๋ยวดิตั้งลำก่อนโหไกลจังอ่ะ
เนี่ย
ทั่วคัน
ไม่ดีมั้ง เข้าไปเลย
เอา
ชอบไหม
หืม
โอ้เจ๊
มาอย่างพลิ้ว ปึ๊บ เอาต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ หมดแล้วพี่ต่อ จากตรงนี้ไปไม่มีชันชันละ
ไม่คุ้นรถเลยอ่ะ
ไป
แหม
มีดอกนึงพี่โค
ดูทางนี่ขี่กันเร็วเลยนะ
ไอ้ดอกที่เราเบี่ยงขาออกไง
<laughs> เอ้าทำไมไปทางนี้ โอ้ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น ฮะ
ผมว่าแก drop แล้วแกน่าจะเลยอ่ะทะลุอะ
<laughs> มันขี่ง่ายอย่างนี้นี่เองไปดู
เออขี่
ขอ ไปดูพี่ต่อไปอัดวิดีโอพี่ต่อเอาพี่ต่อไปทำเอาเฮ้ย ฮะไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ
ดีเราลืมไปหน่อยฮะ
ฮะ
วันนี้ไม่มี CO2 อ่ะ เลยวิบไม่ได้ครับยังไม่วิบ
พี่ต่อชิดขวา
บอกให้ไปทางนี้ <laughs> เฮ้ยพี่ต่อทำกับผมเงี้ย
ใช่ไหม พี่อะ drop ลงมาใช่ไหม
ดับลงมาชัวร์
ชัวร์ครับ
เออ
อาการเนี้ย drop ลงมาชัวร์ นี่อ่ะปล่อยลงมานี่ไงเนี่ยรถแสดงว่ามาเร็วเบรกไม่อยู่
เป็นไรมา
ลงก็เลยมานี่เลยเนี่ย
เห็นรอยเลยอ่ะ
ลอย
เออ
อยู่เนี่ยลงมานี่แล้วเนี่ยแสดงว่ามาแล้วปล่อยรถดึงรถ
ไปทำอะไรตรงนั้นครับ
ตุ้มลงมาเนี่ย
อ๋อ CO2 ครับ มันวิบไม่ได้ครับ
วิ
เลี้ยวไม่เข้า
drop ลงมาแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ย
นั่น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 
แต่อ๋ออยู่
เอายัง
อ๋อกุ้งนะ
ไปนะ ไปเบาๆนี่แหละได้อยู่ค่อยๆไป
เปลี่ยนชื่อสยามเป็นสาธิต
โห ลำบากใจเลย
ถ้าเทียบคาราบากับอันนี้ดีกว่า
อืม ครับ อึ๊บ
รอ
มาแล้วไปเลยไม่ให้แกพักไปเลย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 อย่าให้แกพัก ไปเลย
เรา
<laughs> เฮ้ยดีดีดี ฮะ ขึ้นไปเมื่อกี้โอเคเลย เออ ไอ้ยะ ยา
ลงไหนอะไร
ลงทางนู้นเลย สวยงาม ปิดก่อนปิดไง ปิดไง
การสักกดปิด
เจ้าของกล้องไม่อยู่ เอาถ่านออก
ฮะ
เอาถ่านออกเลย